เลาตายไปแล้วหลายปีหกเจ็ดปีแล้วบัดนี้เลาว่าเลาเฮ็ดเรือนหลังบักงามกวาดใต้ถุนบ้านไว้ท่า
ครับ
แม่บัดนี้แม่ก็เลยว่าเอ้าไปกราบพระมาแล้วไปกราบอันหลวงปู่มาแล้วคือคือฝันแบบนี้ปกติแม่แม่จะบ่ค่อยฝันเลยเพราะว่านอนนอนตื่นตีสามบ่เคยฝันหาเราจักเทื่อบ่อีดีนะแม่มาไหว้ไปแม่ออกไปแม่ก็ขายลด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 เบิดเลยเด้ล่ะ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้มีคุณแม่ที่มาหาหมู่ว่านนะครับ ขี่มอไซค์มา ปรากฏว่าออกจริงๆ เก้าห้า ตรงๆนะครับผมแสดงความดีใจด้วยสำหรับ เอฟ ซี ที่โชคดีเมื่อวานนะครับผมเอาได้ตรงๆกันเลยนะครับผมมื้อนี้คุณแม่มาอีกแล้วนะครับผมปรากฏว่าคือคุณแม่นี่จะเป็นคนที่บ่ค่อยฝันนะครับบ่ค่อยฝันเลยนะนานๆฝันครั้งนะครับ ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อวานมาขอพรปู่กลับไปแล้วขายดีนะครับ ขายของดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับผมแล้วก็ฝันพร้อมนะครับ ฝันว่าไปบ้านเก่านะครับ แฟนที่ตายไปแล้วนะครับ ที่เสียไปแล้ว มากวาดบ้านล่อคุณแม่น่าจะได้โชคนะครับงวดนี้น่าจะได้โชค เอาไปบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างไปฟังจากปากคุณแม่ได้เลยว่าคุณแม่ฝันว่าจังใดนะครับผมอ่ะไปได้เลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคุณแม่แม่มามาหมู่บ้านนี่มาขอพรปู่กลับไปแล้วแม่ฝันบ่ครับผม
สวัสดีครับ อ่าฝันค่ะฝันว่าพ่อเราเสียไปแล้วเรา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 ตายไปแล้วหลายปีหกเจ็ดปีแล้วบัดนี้เราว่าเราเฮ็ดเรือนหลังบักงามกวาดใต้ถุนบ้านไว้ท่า
ครับ
แม่บัดนี้แม่ก็เลยว่าเอ้าไปกราบพระมาแล้วไปกราบอันหลวงปู่มาแล้วคือคือฝันแบบนี้ปกติแม่แม่จะบ่ค่อยฝันเลยเพราะว่านอนนอนตื่นตีสาม
ครับผม
แล้วมันจะบ่ค่อยฝันบ่มามาเมื่อคืนนี้ฝันว่าเจ้าของอาบน้ำมาเสร็จเรียบร้อยเอ้าตู้ตู้เจ้าเฮ็ดหยังซั่นกวาดบ้านไว้ท่าเจ้าว่าซั่นแต่ว่าเราน่ะตายไปแล้วนะความฝันน่ะคือเราตายไปแล้วเราก็กวาดเรือนเราไว้ท่าแม่บัดนี้
ครับ
เงิน
แม่แม่ก็เลยว่าเออมันเป็นโชคฝันว่าบ่เคยฝันหาเราจักเทื่อบ่อีดีนะบัดนี้แม่หาก็มาฝันหาเรานี่แหละหรือว่ามันเป็นนิมิตมาหาปู่แล้วเฮ็ดให้เฮาคิดฮอดกันบ่หรือจั่งใดแม่ก็เลยคิดว่าเด้
ครับ ครับผม อ๋อครับ
อืม
บ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับแม่
บ้านเลขที่สี่สามหนึ่งค่ะ
สี่สามหนึ่งอายุอายุพ่อเดี๋ยวครับ
อายุพ่อหันตอนเพิ่นเสียเพิ่นได้หกสิบหกย่างหกสิบเจ็ดหนึ่งวันแล้วก็เสียเลยเสียหกสิบเจ็ดอายุได้หกสิบเจ็ดหนึ่งวันเพราะว่าเพิ่นเกิดวันที่หนึ่งมกราเพิ่นมาเสียวันที่สามสามสิบเอ็ดมกรา
อืมได้ได้หกสิบเจ็ดปีพอดีแม่นบ่แม่
แม่นเพิ่นย่างหกสิบเจ็ดพอหกสิบเจ็ดพอดีว่า
ครับ
หกสิบเจ็ดปีได้หนึ่งมื้อแล้วก็ตายเลยตายภายในหกสิบเจ็ดนั่น
อ๋อตายภายในหกสิบเจ็ดปี
อ่า
ฝันว่าพ่อกวาดเรือนไว้กวาดเรือนไว้ท่าบ่แม่
แม่นคนเพื่อนไปถามแม่แม่ยังว่าอยู่เอ้าแม่สิบ่ตายบ่ <laughs> แม่ยังว่าอยู่แม่ฝันว่าเอ้าคือฝันแบบนี้คือฝันคือฝันแปลกๆแท้แล้วกวดเฮือนกวดหยังเมียนไว้ถาแล้วเฮ็ดเฮือนเมียนเรียบร้อยไว้ถาเลยซั่นเอ้าตู่เจ้าเฮ็ดหยังอันกวดบ้านไว้ถาเจ้าว่าซั่นเอ้าแม่น่ะว่าอยู่เอ้าคืออยู่ดีๆคือฝันแปลกๆแบบนี้ว่าซั่น
อืม ครับ บ่แม่นปู่สิให้
ให้โชคบ่
ฝันฝันเห็นบ้านบ่ครับแม่แต่เก่าคันฝันเห็นบ้านก็ออกบ้านเลขที่นะครับ
ฝัน
ของของผมฝันฝันเห็นบ้านก็ออกบ้านเลขที่เลยนะครับ
อ่าแต่ว่าเสียดายเนาะรถคันนี้ที่ลูกว่าเข้ามาปุ๊บบ้านเลขที่เข้ามานี่รถคันใดเข้ามานี่มันสิถึกแม่ก็ไปซื้อแต่พู้นแล้วลอตเตอรี่พู้นแหล้ว <laughs> แม่ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ครับ ครับ <laughs> แม่ซื้อลอตเตอรี่ บ่แน่บ่แน่เด้แม่ลอตเตอรี่ก็ออกคือกันเมื่อวานนี้ เอฟ ซี เพิ่นเอาไปซื้อซื้อรอบรอบเย็น
อืม
ครับตอนประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยเพิ่นว่าออกตรงๆเด้เพิ่นว่า
บ่
โอ้ยผมก็ไปเฮ็ดแต่คลิปไปเฮ็ดคลิปเอ่อตอนตอนเย็น
อันแม่ แม่ก็ซื้อเลขอันนั้นซื้อเลขน้อยซื้อเลขลาวบ่เป็นเนี่ย
ครับ
แม่ซื้อบ่เป็นบัดนี้ลูกว่าลูกว่าโอ๊ยเขามาเทื่อแรกก็ก็ก็ไปบอกหมู่อยู่ว่าปกตินี่ขี่รถผ่านคิดเบิ่งว่าแม่อยู่นี่หกปี
ครับ
แม่ก็ขี่รถผ่านแม่ก็เห็นแม่ก็นึกในใจเอ๊ะเพิ่นมีเพิ่นแสดงว่าอยู่นี่เพิ่นต้องมีฤาษีที่เพิ่นมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
ครับ
อันบัดนี้แม่นี่ไปขายของให้ไอ้วีอยู่อยู่อยู่ในอันบ้านแดงบัดนี้ไอ้วีเลยได้ถามอันพี่พี่ให้วีถามเนี่ยคนที่เพิ่นสร้างพญานาคเนี่ยมันใช้เงินหลายได้เพิ่นสร้างได้จังไหนว่าซั่น
ครับ ครับ
บัดนี้วีไปฮู้มันน่ะเพิ่นคือเป็นเด็กน้อยเพิ่นคือสร้างได้ใช้เงินงบบ่แม่นน้อยๆเด้ว่าซั่น
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าวีพี่กับลูกมาคือกันแต่ว่าพี่ก็แค่ผ่านนี่แม่ผ่านแม่ผ่านเนี่ยเส้นเนี่ยผ่านแม่ผ่านจนบ่รู้ว่าสิผ่านจังไดก็เห็น
อืมครับ ครับ
อันบัดนี้ถามถามแฟนว่าป้าแม่นผู้ใดเพิ่นมาสร้างอยู่นี่เฮาคือคือบ่มีไผมาสักการะคือบ่มีไผมาอันนี้เพิ่นจักเทื่อเฮาคือบ่ฮู้ข่าวทั้งๆอยู่ในพื้นที่แม่นบ่
ครับผม
บัดนี้มื้อมื้อมื้อนั้นแม่ที่แม่ขี่รถผ่านไปนู่นไปถึงจนจนสิถึงสะพานที่สิโค้งไปบ้านบ้านบ้านอันสี่แยกแม่นบ่
อ๋อครับ
แม่ละนึกในใจเอ๊ะเฮาขึ้นลองขึ้นไปกราบมึงก็น่าว่าซั่นลองขึ้นไปกราบเพิ่นก็น่าคือขายของยากแท้ว่าซั่น
ครับ
คือคือขายของมื้อมื้อนี้แทนที่จะขายของดีมื้อมื้อนี้คือขายของฝืนแท้ซั่น
ครับ
ลองไปกราบขอพรปู่ก็ได้เดิมที่น่ะแม่เนี่ยเป็นคนเชื่อเรื่องนี้เพราะว่าเพิ่นว่าแม่นี่มีมีพ่ออยู่คนหนึ่งเพิ่นทรงเพิ่นบอกว่าแม่เนี่ยมีสายสัมพันธ์ของกับอ่ากับปู่ศรีสุโธเป็นลูกเป็นหลาน
ครับ
แม่ค่อยเห็นแล้วบัดนี้อยากเข้าไปหาโอ้ยเว้าแล้วขนลุกเลย
อืมครับ
บัดนี้บัดนี้แม่แม่ก็เลยเชื่อว่าเอ้าเฮาเป็นหยังเฮาคือบ่กราบทั้งๆที่เห็นอยู่บัดนี้แม่เข้ามาแม่บ่ได้ตั้งใจว่าจะมาขายของเพราะว่าแม่เป็นคนขายของแม่ย่านลูกว่า
ครับ
แม่มาขายของแม่บ่ได้เอาของมาถามขายลูกเด้
ครับแม่นครับว่าแม่มาแม่ก็มาขอพร
แม่ แม่แม่ก็เลยขอว่าแม่ขอเขามากราบเด้อว่าสั่นแม่มาจังสี่แค่นั้นนึงแล้วลูกก็ได้ถามมาเอ้าวันนี้แม่สิไปแล้วนั่นแฟนลูกก็ได้ถามมาแม่แม่มาขายหยังแม่ค่อยขายเด้เพราะแม่ญาติมาเอามามามีจุดประสงค์แอบแฝง
ครับ ครับ ครับผม ครับ
เออแม่ก็เลยว่าโอ้ยสาธุให้ลูกให้เต้าหลุดพ้นให้แม่นะหลุดพ้นแม่เป็นหนี้งวดโลด
ครับ
ให้แม่แม่พาให้นำโชคมาให้แม่ให้แม่หลุดพ้นให้มีหนี้หนี้สินที่มีให้มันเบิดไปแต่แม่สิมาทำบุญร่วมกับลูก
ครับ อืม ครับ สา
สาธุสาธุ
ธุครับผม
ไปละกันจันนะ
อ๋อ ครับ ให้แม่ได้โชคครับผมสาธุครับผม
จ้ะ สาธุลูกสาธุ ให้บักหลาคล่องคล่องดูแลปูอยู่นี่ให้บักหลามีโชคมีลาภให้บักหลาประสบความสำเร็จให้มีแต่แนวสิ่งดีๆคิดดีทำดีเด้อหล่ะเด้อสาธุครับ
ครับ สา ธุครับผม อ้าว
แม่อยู่บ้านใดนี่จ้า
แม่นี่แม่อยู่บ้านเสรีนี่แม่อยู่นี่หกปีลูกเสือบ่ว่าแม่เห็นตั้งแต่ลูกเริ่มสั่ง
ครับ
บ่มาจักเถื่อแต่มือมือที่แม่เขามาบ่แม่บ่ได้มาถามขายของลูกเด้แม่แม่มาขอลูกว่าแม่ขอเขามากราบเด้อแม่ว่าจังซี่แม่นบ่แม่
จ้า
ครับ
จ้า
ย่านว่าอันทำท่าเขาทำท่าเขามาขายของว่าอยากกราบของเฮาแม่ย่านลูกว่าจังซั่นแม่ก็เลยสิมีลูกก็เลยถามชื่อแม่แม่นบ่ล่ะ
<chuckles>
อ๋อจ้า
ครับ
ลูกก็เลยว่าเอ้าอันแม่มาขายหยังแม่ก็ค่อยเอามาขายใจแม่น่ะคือแม่พามันนี่หลายหลายแล้วมันนี่คือคือพ่อคำเว้าของอันของไอ้วีอยู่พุ่นเนาะบัดนี้ก็เลยก็เลยเขาเอ้าเขามาเบิ่งก่อนนะมากราบเพิ่นเบิ่งก่อนนะหาเป็นจังไดผู้ช่วยช่วยช่วยสิสั่งเพราะว่าวีแล้วมาพี่รู้บ่ว่าสั่งน่ะเบิดเงินหลายแสนเด้โซคนสิเฮ็ดได้นี่ต้องคนมีเงินหลายว่าซั่น
ครับ
จ้า
เพิ่นว่าน่ะบัดนี้ก็เลยมามาแล้วขึ้นไปแล้วไปบอกไอ้วีว่าวีเราอั่นเราทำยูยูทูบเบอร์เด้อเรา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 บัดนี้มันมันมีคนที่ศรัทธาเราเพิ่นมาทำบุญนำเราเราเฮ็ดไปแล้วหลายแสนแล้วเด้ว่าซั่นก็เลยว่าองสิให้วีฟัง
ครับ
จ้า
มื้อมื้อวานนี่
ส่วนมากเพิ่น เพิ่นมาบนครับ บนแล้วก็ได้โชค
โอ้
ครับ บนกำแพงนี่ก็มี เอฟ ซี บน บนได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดแสนครับ เพิ่นก็เลยเป็นเจ้าภาพ
เฮ็ดกำแพง
ช่วง ช่วงนั้นผมเฮ็ดมาได้แค่ห้าช่อง
เออ
ครับ มาที่นี่ช่วงหลังปู่นี่บ่มี
อ๋อ
เพิ่นก็เลยว่าเบิ่งแล้วบ่งาม เพราะว่ามันเป็นป่าอ้อยป่ามัน
เออเออ
เพิ่นก็เลยว่าให้ลูกหลานได้จักห้าหกแสนเนี่ยลูกหลานสิเฮ็ดให้จนแล้ว
อุ้ยเอาแล้วเพิ่นบัดนี้ส่วนมากเพิ่นบ่นวันไหนลูกแม่สิมาบ่น
ก็เลยได้เลยครับ ก็เพิ่นก็บนตามสะดวกเพิ่นเลยครับผม
โอ้บ่โอ้
ครับเพิ่นจะโทร
คันซั่นแม่แม่ต้องไปมื้อเลิกสะดวกแม่ว่างวันหยุดแล้วแม่จะมาบ่นโอเคเลย
ครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็มี เอฟ ซี จากทาง ทางขอนแก่นครับ มื้อนี้ก็สิมาบนขอรางวัลที่หนึ่ง มื้อนี้ครับ
เอ้
ครับน้ารุ่นครับ
ยก็สิพูดแล้ว ครับครับครับ
ครับผม
โชคมาลูก
ครับสวัสดีครับแม่
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ขายดีๆครับแม่
ครับ
อ่ะ สำหรับ
หลังจากแม่มาไหว้ไปแม่ออกไปแม่ก็ขายลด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 หมดเลยได้ล่ะ
โอ้ ขายดีเลยว่ะแม่
แม่
โอ้ เอา หลังจากที่มาขอพรปู่นะครับกลับ ขึ้นไปนะครับขายดีนะครับอู้
อ๋อแม่เลาอยู่บ้านนาหนองหงส์ติ
ครับอยู่อยู่ใกล้ๆแม้ว่าผ่านเส้นนี้มาหกปีเจ็ดปีแล้ว
อื
แต่แต่มือมากอะบ่คิดว่าสิได้มาเด้นู่นไปถึงสะพานแล้ว
ม อืม
เพราะว่ามันเป็นฝืดๆเป็นติดๆขัดๆก็เลยกลับขึ้นมา
บ่
ก็เลยมาขอพร
อ๋อ
ปรากฏว่ากลับไปขายของดี
บ่
อ่านะครับผมสำหรับแนวทางของคุณแม่ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมบ่แน่ปู่อาจจะไปโดนจิตโดนใจให้คุณแม่ฝันเพราะว่าคุณแม่ไม่ค่อยฝันนะครับผมฝันก็ถือว่าฝันดีนะครับฝันเห็นบ้านเจ้าของนะครับบ้านเก่านะครับผมหันละบ่แน่แม่เพิ่นอาจจะมีโชค นะครับใส่สงกรานต์ นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนมักชอบก็พิจารณาได้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทาง เดี๋ยวแม่เพิ่นก็สิเข้ามาขอเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะขอเบอร์ไว้ ถ้าจังไดปกติถ้าถ้ามี เอฟ ซี เข้ามาขอใหม่ๆนะครับมักจะได้โชคนะครับบ่ได้รางวัลสามตัวท้ายก็ได้สองตัวท้าย นะครับบางคนก็ได้เป็นเลขหน้าเลขท้ายบางคนก็ได้เป็นการเงินการงานได้ได้สมหวังกันเกือบทุกคนนะครับที่ขอมาขอพร นะครับผม อาสาระมื้อนี้ก็จะมี เอฟ ซี จากทางไกลนะครับมาบนขอปู่นะครับผมปรากฏว่ามื้อนี้นะบรรยากาศดีดีนะครับผมเป็นละอองฝนแต่ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะครับเป็นที่ว่า ไม่ร้อนนะครับอากาศบ่ร้อนอากาศดีมากนะครับผมเหมือนปู่เพิ่นต้อนรับนะครับเหมือนปู่ต้อนรับ สายบุญที่จะมานะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะมาขอพรนะครับถ้ามาขอพรนะครับถ้าจะขอขอโชคลาภก็ขอกับปู่ดำแสนสิริจันทนาคราชนะครับถ้าจะขอการเงินขอการงานนะครับก็ขอกับปู่พุทธชงนะครับเพราะว่าแอดแอดล่องมาเหมือนทุกปู่แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ แอดไปได้แนวทางมาสามตัว แอดมาหลงบนมาบนน้ำปูสีขาวก็เลยบ่ถือเมื่อวานนี้ ก็เลย พับกระดาษไว้นะครับก็เลยไปบอกปูดำปูดำ ตัวตัวที่แม่มานะคอยออกได้เด้อออกดีๆนะครับผมเอาละคือจุดนี้คือบนขอพรนะครับคือการงานของแอดนะคือขอ เดือนที่แล้วนะครับแอดขอยอดวิว ขอยอดคนติดตามปรากฏว่าโอ้โหขึ้นแบบแทบตกใจ นะครับแล้วก็รายรับแบบ ที่จะออกเดือนหน้านี้ถือว่าโอ้โหแบบทะลุเป้าเลยนะครับบ่คิดบ่ฝันนะครับที่ว่าจะได้ ได้การงานที่แบบ สุดยอดมากนะครับผมแอดอยู่น้ำปูแอดก็ขอขนาดโทรศัพท์พังแอดยังขอกับปู่ผู้ชงเลยนะครับผมแกกลับขึ้นมาใส่งานได้นะครับผมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ไม่ ไม่ได้ชักชวนให้ เอฟ ซี งมงายนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ศรัทธาอยากมาร่วมขอพรก็มาได้นะครับ ตั้งจิตตั้งใจนะครับ เอาแต่จิตใจเจ้าของนี่อันบริสุทธิ์อันสงบนี่อันร่มเย็นนี่มาขอนะครับผมไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นอกจาก เอฟ ซี จะเอ่อว่าจะว่าจะจัดมาก็จัดมาไหว้ได้นะครับผมหรือว่ามีแต่คำบอกคำจามีแต่จิตใจครับมาได้คือกันนะครับผมอาสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้า